สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม มื้อเช้าเดินทางไปนะพี่น้องไปตามหาปูนะครับที่คุณพ่อนะครับพ่อค้าลอตเตอรี่ นะครับพ่อเพิ่นว่างวดที่ผ่านมานะครับปูให้ ห้าศูนย์สี่ นะครับ เอ่อชาวบ้านเพิ่นไป เอ่อ ซื้อสลากกินแบ่งนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเมื่อนี้บ่าวเฒ่าก็เดินทางพี่น้อง เดินทางไปนะครับอำเภอ วังสามหมออุดรพุ่นพี่น้องไปจนว่าฮอดวัด แต่ว่าปูบ่อยู่ นะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ไปสอบถามเบิง นะครับ แล้วก็โทรหาปูได้เบอร์ปูปูว่าบ่แมนว่าซั่นบ่แมนปูท่านผู้ชม ก็เลยโทรโทรไปหาพ่อนะครับพ่อที่เพิ่นขายลอตเตอรี่นะครับพ่อว่าเดี๋ยวพ่อเพิ่นเข้าไปหาปูที่เพิ่นให้ข้อมูลพ่อเพิ่นมาที่เพิ่นบอกพ่อเพิ่นมา แต่ว่าปูเพิ่นว่าได้เมื่อวานนี่ครับได้ตัวนี้มาได้เก้าห้าหนึ่ง นะครับปูที่เพิ่นบอกห้าศูนย์สี่ พ่อเพิ่นว่าจะเข้าไปถามให้อีกที่หนึ่งว่าวัดใด หรือบ่าวเฒ่าไปบ่ถูกวัดหรือจังใดพี่น้อง แต่ว่าไปตามวัดที่พ่อเพิ่นบอก แต่ว่าปูบ่อยู่ แล้วก็ได้เบอร์ปูโทรหาปูปูว่าบ่แม่นหรือปู บ่อยากให้บ่พี่น้องหรือจังใด นะครับ เอากลับมาท่านผู้ชมก็กลับมาตอนบ่ายๆนะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ มาหาปู่ธุดงค์กลางป่าพี่น้องงวดที่ผ่านมา ห้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สามตัวแตกเนาะพี่น้อง ปูให้ห้าสี่ศูนย์ออกห้าศูนย์สี่ นะครับ เอากลับมาหอดมาถึงตอนบ่ายๆพี่น้อง ไปไกลอยู่มื้อเช้านี่ไปนำหา ไปจนถึงวัดเนาะครับท่านผู้ชม ปูบ่อยู่ แล้วก็ได้เบอร์โทร เป็นวัดป่าพี่น้องได้เบอร์โทรมีหลานปูอยู่เพิ่นให้โบให้ ให้เบอร์โทรโทรไปปูว่าบ่แม่นว่าซั่น นะครับหรือจังใดก็เลยโทรหาพ่อค้าลอตเตอรี่คุณพ่อพ่อว่าเดี๋ยวพ่อจะเข้าไปถาม ปูที่เพิ่นสนิทกันที่เพิ่นบอกพ่อมานะครับเพิ่นว่าที่ปูบอกมาแล้วงวดนี้เก้าหาหนึ่ง นะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่บ่าวเฒ่าลงให้พี่น้อง นะครับ เอา จังว่าอีกที่หนึ่งนะพี่น้องแต่ว่าตัวเลขที่ได้มาคือเก้าหาหนึ่งเด้อครับที่พ่อเพิ่นให้ นะครับเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับเพิ่นฝากปัจจัยมาทำบุญน้ำปูน้ำเอามอบให้ปู
สาธุสาธุอ่า
ครับสาธุบุญน้ำเด้อ
อ่าได้ขึ้นไปมันมัน
นะครับ ครับ
ขึ้นไปได้ก็ก็
<laughs> งวดที่ผ่านมานี่ครับท่านผู้ชม อ่างวดที่ผ่านมาเดี๋ยวปูนี่เอ้ยนะครับผมอ่ะ งวดที่ผ่านมา ห้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์นะปูนะ อันนี้เลขขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์ได้เฮ็ดปะปู
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด ปูให้ต้องงวดแล้ว นะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปูให้ต่องวดแล้วอันนี้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง ห้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์มาศูนย์สี่โอ้ถ้าเป็นห้าศูนย์สี่เนาะปูเนาะ ฝันดีบ่ปู
ฝันสุขึ้นนะฝันแต่พระฝันแต่พระ
ฝันสุขึ้นฝันดีสุขึ้น มาให้ปูเน้นให้ด้วยครับ มาหาปูตองวดแล้วท่านผู้ชม อืม ปูให้ชุดนี้ชุดนี้ต่องวด
วนอยู่นี่แหละ
ครับ ปูเน้นให้นะครับวิ่งห้าห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าห้าปูฝันว่าตองวดฝันว่าเบาเถ่า ขับรถมาหาปูนะครับแล้วก็ตอนเช้าเบาเถ่าก็มาอีหลีปูว่า อืมและปูว่าให้ล่อง สี่แปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดไว้แค่นั้น
เพิ่มมันนี่จะมาวนใส่เนี่ยก็ได้
อันนี้เลขสูตร
เลขสูตรวนใส่เนี่ย
ครับ
สามเก้าเจ็ด
ครับอืมคือบ่มีเก่าปูได้นี่บ่มีเก่าเด้
สามหกเจ็ดว่าเอาเก้ากับหกมาตัวเดียวกัน
อืม
สามว่าเป็น
อ่า
อันนี้ก็ได้ว่าเป็นหกก็เป็นเก้านะ
ครับ สามเก้าเจ็ดปะปู
เพื่อไว้นะ
ครับ
พินอยู่ในนี่นะมาสาม
อ่าวิ่นอยู่ในนี่ แต่ว่าบ่มีเก่าดิปู
นั่นแหละ
อ่า
เอาเก้าหกตัวเดียวสามหกเจ็ดสามเก้าเจ็ดมันตัวเดียวกัน
อ่า ปูจะให้ตัวได้เพิ่ม
นี่แหละตัวสามหกเจ็ดนี่แหละ
สามหกเจ็ดหรือสามเก้าปู
นะ
สามเก้าวะหรือ
หกเก้าก็ได้ สามเก้าเจ็ด
อ่าปูว่าสามเก้าเจ็ดท่านผู้ชม
ซึ่งมันก็ตัวเก่าแล้วนี่เพิ่มตัวจะสามหก
ตัวเก่าแต่ว่ามีเพิ่มคือ สามเก้าเจ็ด
อืม นี่แหละตัวเดียวเท่านั้น
ครับ อ่า ตัวนี้บ่ปูแต่บ่เอาสามหกเจ็ดมันบ่
แม่น บ่ไม่สามหกเจ็ดหรอก
บ่เอาอ่า นะครับให้เพิ่มคือตัวนี้มา
เพิ่มจนมา
สองตัวตัดบ่ปู
ตัดใส่ไปได้สามตัวเลย
บ่ต้องตัด เอาสามตัวนี้เลย
บ่ตรงกับตัวละ
อ่า <laughs> บ่น่าก็จะมาสามตัวตรงๆนะบ่ปู อ่าสามเก้าเจ็ด
ว่ามันว่ามัน ว่ามันตรงอะไรนะ
ตรงแล้วงวดเนี่ย
ตรงแล้ว
เออ งวดที่แล้วนี่เนาะปูเนาะ
สาม
อ่ะงวดที่แล้วท่านผู้ชม นี่ครับ งวดที่แล้ว ห้าสี่ศูนย์มาห้าศูนย์สี่
อันนี้ใช่ป่ะจับสูตรนั่นนะว่า
ครับ
จำจำสูตรนั้นว่าไอ้ตัวข้างหลังจะว่าเป็นตัวกลางตัวกลางไม่เป็นข้างหน้าจริง
ครับอืม
แต่ควันกับตัวแบบเดียวกันนี่แหละในแบบนี้แหละ
ครับผมอืม
การก็อยู่ในนี่แหละแต่ว่าถ้าเพิ่นอยากเพิ่มก็ให้เพิ่นเพิ่มเอากัน
อ่า อันนี้เด่นบ่นี่สี่แปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดนี่ หรือมักบ่ปัว
ก็เด่นกันมากเลยนะเพื่อไว้นะ
อืม ครับ
ปลายตัวดอกมันเลขมันกลับกันซื่อๆ
ครับ
เพิ่มก็ได้แค่สามเก้าเจ็ดนะ
ครับ
เก้าเจ็ดสามกับตัวเดียวกันสามแต่ว่าบ้านอันนี้อะไรเนี่ย
ครับ
ตรงแล้วเนี่ยเก้าเจ็ดนะสามเก้าเจ็ดนะ
ครับ ครับ
หาซื้อลอตเตอรี่
ครับ
สามเก้าเจ็ดนี่บ่ค่ะ
สามเก้าเจ็ดนี่มันบ่ กับห้าห้าศูนย์ตัวไหนมักหลายกว่ากันให้วงตัวไหนปู
อืม มันมาทั้งสอง
วงทั้งสองเลย คือเน้นๆคือห้าห้าศูนย์กับสามเก้าเจ็ดนี่
อืม
อ่าปูว่าสั่งวงเลย
ห้าศูนย์ก็มักสามเก้าเจ็ดก็มัก
อ่าปูว่าวงกลมไปเลยอ่า
อันนั้นมักกว่านั้นนะ
สองตัวตัดเอามาปู
สองตัวตัดเอา
จะเน้นตัวไหนเน้นเก้าเจ็ดนี่บอกสองตัว
เอาเก้าเก้าเจ็ดก็ได้สองตัว
อ่าเก้าเจ็ดพี่น้องผู้ใดมัก
บอกเก้าเจ็ดแล้วเก้าสามเลยสองตัวนะ
เก้าสามผู้ใดมักเก้าสามก็ตัดเอาเนาะปูเนาะ
แต่ว่าเก้า
ครับ สองตัวก็คือเก้าเจ็ดอืม
เราต้องสองตัวหาลอตเตอรี่รถสามตัวเลย
หาลอตเตอรี่เลยสามตัวเลยแต่ว่าปูปูว่าผู้ใดมักสามหกเจ็ดกะ
สามเก้าเจ็ดหามันได้ หามันได้ถ้าสามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ดหาให้ได้
อืม
อ่า
ฝันดีบ่ค่ะปู่หรือว่าจั่งใด
แต่จักดีบ่ดีล่ะมันดีสุขึ้นเพราะมันบ่ได้ด่า มีคนมาด่านะอันเห็นแต่พากันเนี่ยจังซี่นะ
ค่ะ อืม
ครับอืม
จั่งใดคือว่าสามเก้าเจ็ดซั่นเนาะค่ะ
อืม
นี่นะจับไปไหนนะ
ครับ ที่จริงปูว่าจับในนี่ได้พี่น้องวินนี่ครับสามปูแล้วหกนี่หมุนเป็นเก้า
คือการกับเกี่ยวกันกับสามารถสามตัวกันหาเส้นสี่ก็จับอยู่ในนี่แหละแต่มันอันนี้นะจับว่า
ครับ อ๋องวดที่ก่อนก็หาศูนย์สี่ตัวนี้
ตัวนี้ อืม
ครับอืม
มันประมาณไอ้นี่นะมันบอกมาสี่ศูนย์
ครับมันเป็นหาศูนย์สี่เนาะปูเนาะปูเพิ่นจับเป็นหาสี่ศูนย์
ห้าศูนย์สี่
โอ้แต่ว่าถ้าจับหลักร้อยนี่ก็แม่นเนาะปูเนาะหลักร้อยปูให้ห้า
หลักร้อยหนึ่งห้าร้อยสามห้าร้อยสาม
สาม อันนี้เลขฝัน
เลขฟัน
ฝันที่ว่าบาวเบาเถาขับรถมาหา
อืมอันนี้เลขฟันอันนี้เลขสูตร
อ่า อันนี้เลขสูตร
เลขสูตรวินนะ
ครับ อืม
จับใส่ขึ้นมาจากสูตรวินนะจับขึ้นมาใส่
ครับปู อืม
วนอยู่อยู่ในนี่แหละ
ครับผม เอาเนาะพี่น้องหาได้โชคนำปูอีกปูว่า ตรงตรง หาลอตเตอรี่หาให้ได้ บ่ปูตัวนี้ หาให้ได้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมปูย่ำสามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด เก้า
จัด
เก้าเจ็ดสาม
เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสามอ่า
กันอยู่นี่สาม
จัดหนักเลยบ่ปู
บ่ได้
เอาแตว่าไปตรงไอ้ของไอ้
ถ้าถ้ามันบ่มีสามเก้าเจ็ดไปหาไอ้เก้าเจ็ดสามก็ได้
เก้าเจ็ดสามก็ตรงกับภาพบทใหม่ท่านผู้ชม นะครับเอาลองหาเบิ่ง
ก็เอา มันวนอยู่ในนี้นะ
อ่าวนวนในนี่ปูว่าถ้าผู้ใดมักสามหกเจ็ดก็ได้แมันบ่ อันนี้สูตรปูได้พี่น้องได้ปูว่านี่ผู้ใดมักตามสูตรก็คือหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ด นะครับแต่ชุดที่ปูให้ตองวดที่เบาเถามาปูให้ห้าห้าศูนย์ปูว่าร่องสี่แปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดน้ำแน่ตัวร่องนี่ยังติดไว้คือเก่าบ่ปู
ที่ไป
ติดไว้คือเก่าแต่ว่ามามือนี้ย่ำให้สามเก้าเจ็ด ถ้าเป็น อ่าเก้าเจ็ดสามนี่ก็ตรงกับพระบทใหม่ท่านผู้ชม
ว่ามันมันซับได้นะ
อ่า อืม
มันก็เป็นได้กันเพราะว่าอันนี้เป็นอยังไงก็ตัวเดียวกันในเดียวกันนั่น
ครับ
เก้าอันนี้ก็เลยถ้าว่าเช่นว่าเก้าเจ็ดหกสองก็อยู่ในก็ตัวเดียวกันอยู่ในกันเป็นเก้านะมันก็อยู่ในวน
ครับ อ่า
ถ้าเพิ่นสิอันนี้ว่า
ครับ หาให้ได้เลยบ่ปูตัวนี้
ไปนี่นั่นละ เออแล้วนำเท่านั้นละ
นำตัวนี้เลย
จับให้เราตรงๆแล้วนี่
ตรงๆแล้วจัดหนักให้ปู
ตรงแล้วเนี่ยนะเอาที่รถ
<laughs> เอาพี่น้องไปหาหยิบจับสลากกินแบ่ง
มีจักใบก็เอารถ
หาลอตเตอรี่เด้อปูว่าสามเก้าเจ็ดบ่ได้ก็เอาเก้าเจ็ดสามหรือเก้าสามเจ็ดหรือเจ็ดสามเก้าสลับกันเอาในนี่
อยู่ในนี่ละถ้ามีตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งอ่ะ
ในนี้ละ แตกอีกแท้ๆอ่าอยู่ในสามตัวนี้ออกแท้
ออกว่าเกินสามตัวนี่ละ
<laughs> อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ก็เดินทางท่านผู้ชมไปตามหาปูที่บันให้หาศูนย์สี่ไปถึงว่างสำหมอไปถึงอุดรพี่น้อง ไปวัดป่าโอ้ทางเข้ากันไปยากนะครับท่านผู้ชมเอ่อถนนแคบๆสะพานนี้น้อยพี่น้องสะพานขามห้วย นะครับวัดใจอีหลีเข้าไปแล้วปูบ่อยู่ นะครับก็ได้เบอร์โทรโทรหาเพิ่นเพิ่นว่า บ่แม่นว่าซั่นหรือจะจังใดหรือเพิ่นบ่ให้ นะครับก็เลยโทรไปหาพ่อพ่อค้าลอตเตอรี่พ่อที่เพิ่นบอกพ่อเพิ่นว่า เพิ่นจะไปหาปูที่สนิทกัน ที่ปูเพิ่นได้มาว่าปูบอกมาแล้วเก้าห้าหนึ่ง นะครับอ่าผู้ใดมักเก้าห้าหนึ่งก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อพอเพิ่นว่าเดี๋ยวจะเข้าไปถามปูที่สนิทกันให้อีกที่หนึ่งว่าแมนวัดที่เบาที่เพิ่นบอกเบาเถาไปบ่หรือคนละวัดเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ไปมาจนว่าบ่ายจนว่าค่ำนี่ครับเลยแว่ เข้ามาย้ำให้ปูธุดงค์ย้ำให้ นะครับ ถ้าชุดนี้ห้าห้าศูนย์ ปู ถ้าแต่ว่าให้เน้นตัวนี้ สามเก้าเจ็ดเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับให้โชคให้มานอีก
ได้ เก้าหาหนึ่งกับเขาไปนี่ได้กันนี่
ครับ
หาหนึ่งกับหนึ่งหาได้จับใส่กันลงลงไปกันกัน
ครับ
อยู่ในนี่ละ
ครับผม
แต่มันจับใส่ถูกก็จับให้เรา
ให้โชคให้มานนะปูเนาะ
มันมันลำลำเรื่อยๆ
สาธุครับผม
ถูกค่ะปู่คอย